สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระเนื้อผง เป็น พระเนื้อผงพิมพ์พระบัวเข็มหรือพระอุปคุตนะครับ ของวัดชนะสงครามเมื่อปี 2495 นะครับ เป็นพระเนื้อผง เป็นพิมพ์ประกบมีตะเข็บข้างนะครับ เป็นพิมพ์ประกบมีตะเข็บข้าง พระทุกองค์เนี่ยจะลงรักปิดทองเก่า ทองเนี่ยจะสุกเหลืองอร่ามเลยนะครับ พระมีน้ำหนักเบา บางองค์เนี่ยเราจะเจอ ก้นพระเนี่ยเราจะเจอรู หรือว่าบางองค์เนี่ยก็จะเจอก้านธูปหักอยู่ หมายความว่าเขาตากพระ น่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะตากพระ คือใช้ก้านธูปเนี่ย เสียบด้านล่างจุ่มรักปิดทองแล้วก็ตากนะครับ บางองค์เนี่ยก้านธูปหักคาติดอยู่ อย่างองค์ตัวอย่างเนี่ยคือเป็นก้านธูปนะครับ เป็นก้านธูป เป็นพระเนื้อผงเบาๆ พระอุปคุตก็เป็นพระที่เด่นในเรื่องของโชคลาภโภคทรัพย์นะ โชคลาภโภคทรัพย์ เป็นพระที่หาดูยากอีกพิมพ์หนึ่งในปัจจุบันราคาไม่แพงหลักพันกลางนะ โอเคครับ